ครับ หลังจากที่เราติดตั้งแอปพลิเคชัน Microsoft Teams บน iPhone เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะมาสอนวิธีการ Join Team โดยใช้โค้ดบน iPhone บ้างนะครับ ที่แรกเลยพอเราเปิดเข้ามาที่แอปพลิเคชัน Microsoft Teams ให้เราเลือกไปที่เมนูทีมที่ด้านล่างนะครับ จากนั้นด้านบนจะมีรูปคนเครื่องหมายบวก ให้เรากดที่รูปคนเครื่องหมายบวกหนึ่งที เราเลือก Join Team with a Code จากนั้นเราเอาโค้ดที่เราได้นะครับ มาใส่ที่ Enter Code จากนั้นกด Join พอเรากด Join เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถเข้าร่วมทีมได้โดยอัตโนมัตินะครับ โอเคครับ ขั้นตอนการ Join team บนมือถือ iPhone ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ